ลมพัด
นี่บ่พี่น้องเพิ่นว่าตื่นก่อนไก่ไปก่อนกานะครับ
ตองอยู่กลางดง ตึงใหญ่
เช้ามาก็ต้องลุกแต่เช้า
ใจ
อาบน้ำแต่งตัวนะครับ
มันฮ่ำไห้
ขึ้นรถรับส่งไปมีรถตู้วี
ฮ่ำฮ้อนคิดนำบ้าน
ไอพี อย่างดีนะครับ มารับเราไปทำงาน
ยากนำเงินคำ
ก็ต้องนั่งครับ
เช้า
มื้อหนึ่งนั่งรถในระยะทางไกลไกลก็มีความเสี่ยงนะครับ
ค่ำอยู่กับงาน
ก็มาเบิ่งนะ
สู้มานม นานความจนยังวนอยู่รอบกาย
ระยะสองข้างทางของเราที่เราไปนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ รถก็น้อย ตื่นแต่เช้านะครับ
ลมพัด
สู้เด้อพี่น้องสำหรับคนที่เฮ็ดงานโรงงาน
ตองคิดฮอดท้องทุ่งนา
สู้กันไปนะครับ อีกบ่โดนเราก็ได้เก็บเงิน
โอ้นอโชคชะตาพัด
เก็บคำเมืออยู่บ้านอยู่ช่องเราแล้ว
พาให้จากไกล
เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนนะครับ อย่าสู่ฟ้าวท้อนะครับ
ดิ้นรนสู่เมื่อใด
ถึงเงินเดือนสิน้อยก็ช่าง
เดสิได้
ค่าแรงสิน้อยค่าครองชีพสิหลาย
กลับไป
ก็ให้อดทนเอานะครับ
เลี้ยวขึ้นฟ้ายามใด
เป็นกำลังใจให้ซุคน
น้ำตา มัน
สู้กันไปนะครับ
ไหล ยาว
สำหรับคนที่มาหางานใหม่ก็ สู้
ค
ต่อิไป
ดฮอดเด
ขอให้ได้งานดีดีดีนะครับเด้อ สวัสดีคร
คิดฮัอดบ้าน
บ
คนคอยอยู่เฮือนซาน ทำฮอนนำอยู่บ่เศร้า จากยามใดน้อสิร่ำรวยคือเขา อยากขึ้นเมื่อบ้านเฮา โอ้ยคิดฮอด คิดฮอดเด บ่อยากไกลจากพี่น้อง บ่อยากห่างไกลนา บ่อยากลาเฮือนซานญ้อนความจนมาต้อง น้ำตานองให้กัน เมื่อยปานใดก็ทนอยู่ สู้เพื่อคนอยู่บ้าน หลายปากท้องได้อิ่มกันเท่านั้นแหล้ว